น้ำบ่อาบ เออ เออ เฮ้ย
จะเป็นห้องมันข้างหยังดอก
เอาออกร่างกายเมื่อยเนาะ แล่นมื้อละชั่วโมงเด้นี่
จ้าออกกำลังซื้อกะสิเมียกะสิแล่นกะนั่น
ห่วย
จม
คนทวงว่าเฒ่าไลฟ์สดมื้อใดคนก็เมื่อคือหน้าใหญ่แท้ คือเฒ่าแท้ คืออ้วนแท้อยู่นี่ อ้ายสิจ่อยอ้ายอยากหล่อแหม
คนเห็นเขาก็สิเว้าความจริงตั่วเนาะ สิบปากเว้ามันก็บ่ทอ นั่นตั่ว
อ้ายอยากหล่อ สิซิทอัพให้แหน่โอ้อัน <laughs> คมขาให้แหน่อ้ายสิซิทอัพ
พุ่นว่าถึงจะมาเห็นก็ใส่โลด
โอ้
สิถามว่ากินข้าวไปกินข้าวบ่ก็บ่ว่า
3-4 มื้อวังหันนี่ให้โอกาสไปเที่ยวแล้ว เที่ยวคักเที่ยวแน่
บ่ได้เว้าเรื่องเที่ยวเว้าเรื่องกิน บ่แต่เห็นเฮาก็สิใส่ข่มขาใส่นั่นใส่นี่
ว่าน่ะ แบ่งเวลาให้ผู้อื่นมาสั่น ของเฮาก็สาอาทิตย์ละ2
เป็นเวลาให้ไผ
มื้อหนึ่ง
ง้างออก
งาน <laughs> งานในงานมันสินั่นได้ติ เขาเฮ็ดจักเที่ย เออ
อย่างต่ำมันก็20ละ
จักเที่ยก็
20
ยกละ20ยกละ
คมละ20
ยกละ20เด้
เฮ็ด งอขึ้นเฮ็ดหยังขานี่
เอ้ามันง้อเองเนาะ สอง
หนึ่ง
สามแล้ว สี่
งอหยังงอเฮ็ดหยังขานี่งอเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดเที่ยงๆตรงๆบ่เป็นสิ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำนี่ก็สิเมีย เขาเฮ็ดกันว่าได้ลูกเป็นห้าเป็นหกคนเขาก็บ่เมียปานนี้
จักเที่ยแล้ว10แล้วติ
โอ้ยสองเที่ยครึ่ง
สองสี่แล้ว ห้า
นั่นงออีกแล้วงออีกแล้วงออีกแล้ว
หกโอ้ย โอ้ยหก เจ็ด แปดโอ้ยโอ้ เก้าโอ้
ข้างเฮ็ดหยัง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 
เอามันก็สิบ่ขึ้นเนาะ
นับก็นับซื่อๆเข้มแข็งได้ไปหยัง
10 11 12 23
นับมวนๆได้บ่นับมวนๆได้บ่นับมวนๆได้บ่
เอาว่างหันผัดบอกว่าบ่เข้มแข็ง14 15ครับ
ครับเป็นบ่ผมเป็นบ่ครับผมเป็นบ่เว้ามวนๆได้บ่
เอ้ย
กินข้าวว่าซั่นมื้อละห้ากระสอบพุ่น
16ครับ
มันเป็นน้ำกินข้าววัดบ่หือ
17ครับ
เมื่อไหร่ขึ้นมาอย่างนั้น
สิบหยังแล้ว
เทียบดวนนี่ล่ะ
10ทวนยังไง10ตะโดนแล้ว
บอกว่ามวน
17แล้ว
ที่เกตเอาที่เกตให้ที่เกต
18ครับโอ้ย
คุณละขาวหงาง
มึงไอ้ขอร้องละมึงบ่ลุก โอ้ย19ครับเอาเห็นพอ20จ้ะเฮ็ดจังไดก็เอารถเถอะ เอาลูกเนี่ย เอาลูกเนี่ย
เขาว่ามีตัวซอยดอกแนวนี้
20 20 20ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
วีดต่ำจุดกระโปง จุดกระโปง
โอ้ย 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 มาอยากแต่น้อเนาะ
เขาพรรษาหรือสิได้ฮอดออกพรรษาบ่เนี่ยเอา
จัดแล้ว บึง ตายคือไล่บานนี้
นั่นล่ะคนสิไปทางบ่แม่นล่ะตัวนั้น
ทางใด
ทางวัด
โอ้ย ช่วงนี้งดเหล้าเข้าพรรษางดเหล้าเข้าวัด มื้อแลงสิไลฟ์สด มื้ออื่นอ่านบทไปนี่
บ่
อ่านไปส่งในกลุ่มนั่นน่ะ
เขียนก่อนลำให้แต่บ่จังสิให้อ่านให้เป็นหยังก็
ให้เป็นยายจำสวน
มันบ่ยากเด้อล่ะยาย
ยายออกมาเปิดโต บัดนี้ต้องก้าวโตว่าเจ้าของนี่เป็นยายงาจำสวนนี่ดูแลสวนอาจอุทยานให้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ มีผลไม้มีดอกไม้บัดนี้ก็เลยมาผิดสังเกตว่าห้วยป่าหมากไม้เป็นหยังคือมุนเอเล่แท้หมากแอปเปิลเสียไปไสหมดซุมื้อคือบ่เสียจักเที่ยคือบ่มีไผกล้าเข้ามาไผสั่งกล้าเข้ามาสวน ก็เลยหาแนวสิมาห่างที่บาด
เล่นดีกว่านี้ได้บ่
ได้
เห็นพ่อ
มีหยัง
คันสิเล่นพ่อนี่ก็สิมาเล่นให้คนเบิ่งเฮ็ดอีหยังเขาเล่นให้มันดีไปกว่านี้
เอาเล่นดีก็บ่ได้ว่าบัดนี้ก็เลยเอาอันนั้นดิบัดนี้มาเฮ็ดกับดักหาเถาวัลย์บ่พอก็เลย เบิ่งตีนสินเจ้าของก็เลยไปเห็นเถาวัลย์ใหญ่อยู่หั่นเลยหลัง
หมอยหมอย บ่เขาก็มีเป็นกลอนล่ำเป็นแห่งเป็นตรงตัว
โอ้ลำเบิง
โอ้ย
ลำเบิง
ยายก็ไว้บ้าเปล่ารีบดึงเอาหมวยตัว
เอาหยังก่อน
เอาหมอย ขนหัวลูกกะทั่วจริง ยังหน่อยดึงหมอยลายายซาลาก็เลยหลุด
เออ
หลุดออกได้ยาวได้1 กิโล
ปาดขนเนี่ย
หมอยเนี่ย เส้นเดียวนี่
อันนี้เล่นมื้อวันเสาร์โอวันศุกร์ บีบหลังทีนี้
ย้ายออกมาเขาก็ล่ำประกาศย้ายออกมาแล้วก็ไม่เห็นหัวเห็นสวนกระต้มดอกไม้ห้อยดอกไม้ดอกใดไป
เออ
ไปไปก็จังไปเห็นอันห้อยอีหยังมันยังอันนี้ห้อยที่หลอกกระลอกกระแตจนฟ้อนเสียมากัดหมากไม้หมากไหลตีเขาก็เว้าไปเฮ้ยมันผีสางนางไม้วิแต่ว่ากันผีนั่นบ่ย่านเด้อแต่ว่าอันคนย่านอยู่เพราะว่าผีกับฉันนี่มันลึงกันแล้วรู้จักกันดี
เออ โอ้นี่มองซีเลนน่ะ
เออแต่ว่าผีกับคนแต่ว่าฉันบ่ทันลึงกันกับคน
ค้นหัวเลยติ
สักตายเลยเป็นเร็ว
<laughs>
กัดว่าละกับอันมีเพื่อนตัวเทือนนี่ก็บ่แม่นธรรมดานี่บ่แม่นคนธรรมดา
เอาเพื่อนไหน
เพื่อนคันมีคนมานำออกมานำก็
เกมบอลแล้ว
ว่า คันว่าก็บ่ก็ว่าเจมบอลนี่บ่แม่นเพื่อนบ่แม่นหมู่บ่แม่นพวกบ่แม่นนั่นลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่
เออ
เกิดได้มาจังใด
ได้มาจากไหนบ้าง
มื้อนั้นฝนตกลิ้น ย่างไปพ้อโพนก็เลยเกิดมันก็เลยเอาขี้ดินมาปั้นปั้นแล้วเลยไปไว้ห้านพระ รุดดอกไม้บูชาไปมาก่อนนี่ก็เลยกลายเป็นคนก็เลยเอามาเป็นเพื่อนกันไปไสมาไสก็ไป้นำกัน
กลายเป็นคน โอ
คันถือฝนบ่ได้
เป็นหยัง
เปีย
<laughs>